อ่าครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ติดตามนะครับรับชมช่องเครื่องรางของขลังจากธรรมชาติเนาะครับเนาะ อ่ามื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง คตนะครับคตหรืออ่าแขวคูนนะครับนี่ นี่ต้นคูนครับ คตคูนหรือแขวคูนนะครับอ่า เฮาก็สิพามาเบิ่งนะครับนี่ เฮาเจออยู่หนึ่งอันนะครับนี่ เดี๋ยว งัดออกมา แขวคูนนี่ความเชื่อนะครับของทาง อ่าภาคอีสานนะครับเขาก็คือว่า คตคูนนะครับหรือแขวคูนก็ อ่าใส่ทางด้าน เมตตานะครับ เมตตามหานิยมนะครับ ติดรถติดเรือก็บ่เกิดอุบัติเหตุนะครับ อ่าติดร้านขายของก็ ค้าขายร่ำรวยนะครับนี่ มาเจออีกตาหนึ่งนะครับ นี่เนาะนี่ แขวคูนนะครับ เห็นอยู่สองตานะครับต้นนี้ อ่า การสรรพคุณเพิ่นก็คือว่าค้าขายนะครับติดรถติดเรือก็ เดินทางรอดปลอดภัย นะครับ เดี๋ยวผมใช้ส้มนะครับ ที่เอาออกมาบางอย่างนี่นะครับนี่ ได้อยู่สองเม็ดครับสองอันสองโคตรเลย นะครับโคตรคูณนะครับ กระซับพระคุณก็บอกไปบางอย่างนี่เนาะครับเนาะ ก่อนที่จบคลิปนะครับก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเครื่องรางของขลังนะครับจากธรรมชาตินะครับเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับก็ขอนะครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ